ตอนนี้ที่ทุกคนประสงค์มากก็คือการสมัครมาตรา สี่สิบ สามารถสมัครได้นะคะ ตั้งอายุเงื่อนไขมี หนึ่ง เป็นคนไทยนะคะ มีอายุ สิบห้า ถึง หกสิบห้า ปีนะคะ สามารถสมัครได้นะคะ โดยใช้บัตรประชาชน ตอนนี้ค่ะการรับสมัครค่อนข้างง่ายและสะดวกและรวดเร็วนะคะ โดยไปที่เซเว่นนะคะ เอ่อ เคาน์เตอร์ธนาคารนะคะ ที่ให้บริการในส่วนนี้นะคะ หรือเข้าทางเว็บไซต์เพื่อขอสมัครได้นะคะ สิ่งสำคัญวัตถุประสงค์ของคุณในเรื่องของการเยียวยาที่สมัคร สี่สิบ แล้วจะได้รับการเยียวยาหรือไม่อย่างไร ณ ตอนนี้ถ้าท่านที่สมัครไว้ก่อนวันที่ สาม สิงหานะคะ ได้เป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นี้ก็สามารถไปตรวจสอบนะคะ ข้อมูลของคุณว่าคุณได้สิทธิ์หรือไม่อย่างไร โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ โดยเลือกเมนูว่าตรวจสอบมาตรา สี่สิบ หรือมาตรา สามสิบเก้า นะคะ แต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครก่อนวันที่ สาม สิงหานะคะ ตอนนี้ถ้าท่านประสงค์จะสมัครได้ เราไม่ได้ปิดนะคะ รับสมัครได้ แต่เรื่องของการเยียวยานั้นต้องรอมติครม.อีกครั้งหนึ่ง วันอังคารที่จะถึงนี้นะคะ ว่ามติให้ขยายเวลาหรือไม่อย่างไรนะคะ เพราะว่าทางกระทรวงแรงงานได้นำเสนอไปแล้วถึงว่าขอขยายเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหานะคะ ในส่วนนี้ เพราะฉะนั้นในทุกท่านสมัครเถอะค่ะ ทำไมถึงสมัครแล้วมันมีประโยชน์อย่างไร มันเป็นสวัสดิการที่ได้รัฐให้ความคุ้มครองในอัตราที่คุณได้ส่งเบี้ยเงินสมทบค่อนข้างน้อย ถ้าเราเปรียบเทียบทั่วไปในเชิงของหลักประกันนะคะ ในการคุ้มครองก็มีคุ้มครองค่อนข้างหลากหลายเยอะพอสมควร และในขณะนี้ในภาวะนี้ที่มีโรคระบาดนะคะ แล้วเราเกิดป่วยต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล โดยที่คุณสามารถเข้าไปการรักษาไม่ได้ปิดกั้นในการรักษาที่ใด เพราะว่าในเรื่องการรักษาคุณสามารถมีบัตรทองอยู่แล้วก็สามารถยังใช้ได้เหมือนเดิม แต่คุณสามารถที่จะได้รับเงินช่วยเหลือขณะที่คุณป่วย สามารถได้รับถ้านอนแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลก็สามารถที่จะได้รับวันละ สามร้อย บาท แต่ถ้าต้องพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน โดยมีใบรับรองแพทย์ก็สามารถที่จะได้รับเงินชดเชยส่วนนี้ สองร้อย บาทเช่นกัน เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องมองถึงเรื่องของการเยียวยา ในเรื่องของสวัสดิการที่ได้รับความคุ้มครองตัวนี้ก็ถ้ามองประโยชน์แล้วก็ค่อนข้างสูง แล้วมันดูแลคุณในยามชราได้ด้วย เพราะว่าถ้าคุณได้เลือกทางเลือกที่มีการออมเงินชราภาพขึ้นมา มีเงินชราภาพในยามยามที่คุณบั้นปลายอายุมากขึ้นก็จะมีเงินตัวนี้เก็บเป็นบำเหน็จให้คุณคืนกลับอีกพร้อมดอกผลนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ชาวสุพรรณบุรีนะคะ เอ่อสมัครได้ค่ะ เราไม่ได้ปิดนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ